ค่ะพบกับนะคะพินิจ Channel นะคะ หรือช่องเทคนิคขายของออนไลน์ใน Facebook นะคะ ถ้าวันนี้ทุกคนนะคะ ต้องการนะคะเฮ้ยตัดผมซะหล่อใช่นะคะ ต้องการนะคะ เป้าหมายของทุกคนนะคะ คือประสบความสำเร็จนะคะ สามารถเอาความรู้ที่พี่ทำไว้ในเทคนิคขายของออนไลน์ใน Facebook นะคะ เอาไปใช้ได้ค่ะนะบวกกับการที่พี่ไปเรียนรู้เพิ่มนะคะ วันนี้นะคะ เราจะใช้โซเชียล นะคะให้เรารวยได้ยังไงนะคะ เรามาแบ่งปันกันนะหนึ่งแหละ ชีวิตคนเราเนี่ยปกติเนี่ยนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่เคย เป็นคนหนึ่งขายของออนไลน์จริง ๆ ในช่วงที่เรายังไม่รู้จักคนสำเร็จอะค่ะ เราก็มี moment ที่ทั้งดูทั้งข่าวลบๆ เรื่องลบๆ หรือ หนังน้ำเน่า เราก็ดูหมด เสพไปเสพมา เรามีความรู้สึกว่าชีวิตของเราก็เป็นเหมือนหนังน้ำเน่านั่นเลย เราก็เลยว่า หยุดเลยค่ะ ทุกวันนี้ไม่ดูค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ หนังหรือโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือ Instagram ต่างๆ เขาจะทำทุกวิถีทางค่ะ ให้คุณเสพติดแล้วก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องลบๆใช่ไหมนะคะ ติดไปติดมาจนชิน ชินแล้ว แทนที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จช้าลงนะคะ ถ้าวันนี้เป้าหมายเพื่อนๆนะคะ คือต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ เราก็ใช้โซเชียลอย่าแค่ความสนุก ให้เราใช้โซเชียลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Page หรือ Instagram หรือต่างๆ ที่ทุกคนเล่นอยู่ให้เล่นเพื่อนะคะ หาตังค์นะคะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้ทุกคนค่ะอยากประสบความสำเร็จนะคะ อยากมีเป้าหมายร่ำรวยค่ะ แนะนำนะคะ ทุกคนให้ไปเรียนรู้กับโค้ชแบงค์นะคะ ในช่อง YouTube หรือ ต่างๆนะคะ หาได้เลยค่ะนะ อย่างตัวพี่นิดค่ะ ก็เรียนรู้ฟรีแล้วก็เอามาลงมือทำค่ะนะ อย่างตัวพี่นิดเองค่ะ ทุกวันนี้นอกจากการโพสต์ขายของใน Facebook เนาะเราก็ไปสร้างตัวตนนะคะ ที่เป็นตัวของเราเองทุกแพลตฟอร์มค่ะ แล้วในทุกแพลตฟอร์มพี่ก็จะไปติดตาม เฉพาะคนที่สำเร็จค่ะ ส่วนใครที่เขาไม่ได้มีเป้าหมายเรื่องของการความสำเร็จ พี่ก็จะไม่ติดตามค่ะ พี่ก็จะไปดูว่าเอาคนเนี้ยเป็นเจ้าของแบรนด์เขาประสบความสำเร็จได้ยังไง แล้วก็จะไปส่องวิธีการทำเขาเขาสร้างตัวตนประมาณไหน เขาถึงประสบความสำเร็จได้ บางทีเขารู้ว่าเราไปถามเขาก็ทำให้เราดูด้วยว่าเออทำประมาณนี้ประมาณนี้นะเออเราก็ไปดูเขาแล้วก็เออเข้าใจแล้วนะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปส่องค่ะ ส่องคนที่แบบว่าเออเขาเป็นเจ้าของแบรนด์คนที่ประสบความสำเร็จใน TikTok บางคนเขาไปขายใน TikTok เขาก็มีรายได้หลักแสนกันเยอะแยะอะไรเงี้ย คือเขาจะเน้นไปสร้างตัวตนให้ความรู้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆนี่แหละ ถ้าวันนี้เราเล่นโซเชียลอยู่อย่าเล่นแค่ความสนุกอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเราลองเปิดใจค่ะเล่นโซเชียลเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ก็เอาความรู้ที่พี่มาแบ่งปันเนี่ยไปสามารถนะคะ พอสบายใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะนะคะ หาช่องทางทำให้ตัวเองมีรายได้ที่มี passive income ได้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ ถ้าวันนี้การเสพของคุณมันไม่นำพาให้เราประสบความสำเร็จ เราก็หยุดเสพค่ะ เพื่อไปเสพอะไรก็ได้ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จกันค่ะนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย